สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านนี้ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Super People สอง นะครับ ซึ่งในตอนนี้ Super People สอง ได้ประกาศมาแล้วว่ากำลังจะปิดให้บริการครับ อีกหนึ่งเกม Battle Royale ที่สนุกมาก แต่ว่าทำไมถึงปิดล่ะอ่ะ ก่อนที่ไปดูสาเหตุก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยในส่วนของเกม Super People ซึ่งตอนนี้เป็น Super People สอง แล้วนะครับ ได้ประกาศมาแล้วว่าจะปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ โดยเกม Super People สอง นะตอนนี้คือ Super People สอง เนาะที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อัปเกรดมาจากภาค หนึ่ง ซึ่งทำให้เอาภาค สอง เนี่ยทำทำให้เล่นง่ายกว่าภาค หนึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนละกันง่ายๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคนเล่นเนี่ยน้อยลงมากๆจากตอนแรกนะ เกมเปิดมาเนี่ยคนเล่นนี่ราวๆ สี่หมื่น กว่าคนเกือบ ห้าหมื่น นะครับ แต่ณตอนนี้นะวันที่ผมเล่นเนี่ยคนเล่นประมาณร้อยกว่าคนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนคือสูงสุดแล้วนะ คือพีคสุดแล้วนะครับ คือน้อยมาก เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าน่าเสียดายครับ หลักๆสาเหตุเลยนะ มาจากการที่โปรครับแฮกเกอร์มันค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วทางผู้พัฒนาก็เหมือนจะจัดการได้ไม่ดีพอทำให้คนเนี่ยที่เล่นเนี่ยก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าระบบเกมจะน่าสนใจจะสนุก แต่ว่าถ้าเจอแฮกเกอร์หรือเจอโปรเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยังไงก็ไม่สนุกครับผมอ่ะโอเคไหนๆก็โหลดกลับมาเล่นแล้วก็ขอลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าจะเจอห้องไหมครับวันนี้ หาห้องมาตั้งนานเจอห้องแล้วครับผมโอเค ก็เกมนี้จะมีอาชีพค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็แต่ละอาชีพก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่างอาชีพที่ผมชอบเล่นก็อย่างนิวเคลียร์เนาะเออมีเรียกแบบอุปกรณ์ลงมา แต่ถ้าเล่นโซโล่ผมว่าเล่น อะไรเดีย Strike Force ไหม Strike Force หรือ Seeker เล่นตัวอะไรดีวะ <laughs> เอ่อ Strike Force แล้วกัน โอเค confirm นะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมี skill เห็นไหมโอ้บอกเลยว่าหาห้องนานมากครับราวๆครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็เข้าใจครับ เพราะว่าตอนนี้คนเล่นมันแทบไม่มีแล้วนะ ซึ่งหาห้องมาได้แทบจะคนทั้งเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยอย่างบางตัวอย่างตัวนี้ก็จะมี skill ที่กระโดดได้ค่อนข้างไกล อ่า ซึ่งภาพในเกมผมว่าจริงๆภาพในเกมสวยนะ โดยส่วนตัวดูดิดูภาพในเกมเนี้ยสวยนะ เป็นหนึ่งเกมที่ภาพสวยมากนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ต่อให้สวยขนาดไหนถ้ามีเอ่อมีพวกแฮกเกอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกอะเนาะยังไงก็ไม่สนุกครับ ตอนนี้เราต้องรอคนก่อนใช่ไหมโอเค
Will begin shortly.
โอเค เตรียมตัวลุยกันครับ นี่คือเราเลือกนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อแล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะครับก็ใช้เงินได้เออก็ใช้ใช้ไปเถอะครับ <laughs> ใช้ใช้ไปเถอะเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ถ้าเกิดมันจะปิดจริงๆก็ตามสภาพครับ <laughs> โอเคใส่ไปก่อนอ่ะใส่สามใส่อันนี้ไปเอาแม็กซิมัมอ๋อได้แค่นี้เหรออ๋อมันได้เงินแค่นี้ โอเคงั้นเราใส่ ใส่ไปแต่ยาก็พอมั้งอืมแล้วก็ อ่ะแค่นี้พอ โอเคซื้อไปเลยครับไปลุยครับทั้งหมดสี่สิบแปดคนครับ สี่สิบแปดคนตอนนี้น่าจะครึ่งเซิร์ฟแล้วทุกคนโอเคมานะซึ่งภาพเกมบอกเลยว่าสวยนะครับแล้วก็ จริงๆเป็นหนึ่งเกมที่วงค่อนข้างเล็กนะถ้าเราเล่นกันจริงๆเนี่ยมันจะมันจะอยู่แค่นี้จริงๆสมมติว่าอาจสมมติต่อให้คนเต็มนะมันก็จะใหญ่ไม่ไม่เกินเต็มไม่มีทางเต็มวงเต็ม map แน่นอนอาจจะเป็นข้อเสียมั้งเหรอข้อเสียไหมไม่รู้เหมือนกัน นะครับ โอเค ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะ คือสนุกแค่ไหนอ่ะมีโปรมันก็ทุกอย่างความสนุกมันก็หายหมดจริงๆลงเดือดเลยวะล่ะ เฮ้ย ไปดิ ไปเดือดเลยเหรอเราจะมาเวเดือดเลยใช่ไหม ได้ครับ <laughs> เวเดือดแล้วจบไวนี่หาห้องนานนะไม่เป็นไรครับทุกคนกลัวไม่ได้สู้จริงๆอีกอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบเลยนะคือระบบเอ่อระบบอะไรนะครับของเป็นระบบที่ที่ที่สนุกนะที่ทำให้แบบว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยหาของอย่างเดียวเราหาหาของไปคราฟอะไรเงี้ยก็ได้ซึ่งผมชอบนะโอเคโดดปั๊บมาอ๋อคือเราเกิดมาเอา ตายสรุปสรุปตายฮะสรุปเราเกิดมาอ๋อเกิดมากับของเลยอ๋อที่ใช้เงินเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคครับ นี่เจอของอ่ะ <laughs> ได้กระเป๋าดีกว่าเดิมอีกลูกซอง มันไม่มีเรื่องระบบปืนแล้วเหรอ โอเค อ่ะ reload ก่อน ปึ๊บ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  น่าจะมีคนลงนะเมื่อกี้เท่าที่เห็น ไอเรียบร้อยอืม เก็บไป นะก็มีคลิกขวาค้างกับคลิกขวาทีเดียวเนาะตัวเราโดดไว้ตัวเราโดดสูงได้นะฮะ ลูกซอง airdrop airdrop มาโอ้โหวงโอ้โหวง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเก็บเอาไอ้นี่มา อ่ะเก็บของเนี่ยครับเอ๊ะดูจากด้านซ้ายล่างนะเราจะสามารถ craft ได้แล้วเห็นไหม โอเค ไหนไม่ใช้โยนทิ้งไปก่อนอันนี้ใส่กระสุนนี้ไป อาจจะกิฟไม่ได้โอเคเรา craft เกราะก่อนแล้วกัน โป๊ะโป๊ะน่าจะมีคนนะถ้าผมเห็นเมื่อกี้มีคนแน่ๆแหละแต่ว่าตรงไหนดีกว่า โอเคฝั่งนี้ไม่น่ามีฮะเดี๋ยวหาของก่อน สกาโอ้คูณสี่
Survival bonus.
คูณสี่คูณสี่ได้อยู่ โอเคเรามีคูณสี่แล้วก็ใส่อ๋อใส่นี่แล้วเนาะ นี่เราค้าปืนได้อยู่นะเดี๋ยวเราต้องเข้าวงนะครับ <laughs> บางที skill ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่เกินไปนะทำให้เราแบบเสียจังหวะเหมือนกันนะโอเคครับก่อน ยังไงเราก็ต้องเข้าวงอ่ะ เปิดประตูไป เอ็ม พี ห้า ก่อนแล้วกันระยะใกล้นะ แล้วก็จะมีแบบเห็นไหมขึ้นแบบขึ้นใน map เลยว่าแบบต้องไปเก็บอะไรอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ backpack โอเคเก็บเป๋าเน้นเก็บของก่อนเน้นเก็บของก่อน สรุปโดนวงตายฮาเลยโอเค เก็บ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 โอ้โหไม่แต่ scope เอ็มมีแบบปืนกลบ้างไหมเพื่อนขอปืนกลหน่อยอุ้ยกระเป๋าได้กระเป๋านี่แล้วว่ะ ได้กระเป๋าใหญ่ละหมวก อืมมีเสียงคนยิง ผมว่าผมคราฟ อันนี้แล้วกันเป็นม่วงไปเลย
Survival bonus.
เอาปืนเคาะไปก่อน อ่ะคราฟเป็นนี่แล้วกันนะ โอเคสวย ไปเราเดินกันไปต่อ มันมีทองให้เก็บเหรอ เสียงคนน่าอยู่ใกล้ๆปะ เมื่อกี้เสียงคนยิงอยู่นะ เราโดดสูงอยู่โดดสูงอยู่ ไม่อยากสร้างเสียงเท่าไหร่ <laughs> ด้วยความที่ไม่ได้แล้วนะ อ๋อพี่กลัวตายเหรอครับใช่ฮะกลัวตายทำไมกลัวตายครับพี่อ๋อหาห้องนาน <laughs> รอสกาดีวะ มันไม่มีของแต่งเอาสกาดีกว่า สกามันดีกว่า โอเคครับเลย นั่นคนปะวะน่ะ โอเค เขารู้ไหมว่าฝั่งผมฝั่งยิง โดนอยู่ น่าจะเห็นผมละ หรือไม่เห็นวะมันกระโดดหยองๆกันนะ ตาย สวย
First blood.
อันนี้น่าจะเป็นคนเนาะน่าจะไม่มีบอทนะเพราะถ้ามีบอทผมว่าน่าจะหาห้องไวกว่านี้โอเคได้ได้ skill G แล้ว skill G เราเป็น skill วิ่งปะ โอเค โอ้มียา ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่โดยส่วนตัวยิงยิงไม่ง่าย ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าไม่ใช่เกมยิงง่ายๆนะไม่ใช่เกมเดินยิงชิวๆนะครับเกมนี้ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน โอเคกินยาก่อน ยังมียาเพิ่มเวลอยู่เนาะ โอเค กระสุนไม่ค่อยจะมีเลยครับแต่วงมาแล้วครับ รีบไปกันดีกว่าครับ อ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีคน มีเสียงคนวิ่ง เสียงคนวิ่งข้างหน้าเลย ครับก่อน ไงเราต้องไปนี่หว่า เอาละความลำบากของเรามาแล้ว ขึ้นเขาแน่นอน ข้างล่างเลย เห็นละ โอเคชะจังหวะกระโดดพอดี เห็นปะเห็นผมปะเห็นผมปะเขาต้องขึ้นดิ ตาย โอเค
Kill bonus.
นี่ skill วิ่งใช่ไหมโอเคครับวิ่งไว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  โอเคโอ้ย โหมุมนี้เป็นอีกมุมที่เล่นยากมากครับแต่เรามีคูณสี่อยู่ แต่ยิงยากไหมยิงยากนะบอกเลย โอ้เรามีแต่ไม่มีพวก เอ่อยาวิ่งยาอะไรพวกนี้เลยนี่หว่า ข้างหน้ามีคนยิงอยู่ มีรถนะ แต่ผมว่าการขับรถตอนนี้น่าจะเป็นอะไรที่ เรียกตีนแน่นอนนะครับ สามสิบหกคนครับเก็บไปสองคิวละ เออวันนี้น่าจะให้ให้ทุกคนได้ดูกันเกมเดียวนะเพราะว่า <laughs> หาห้องไม่เจอ หาห้องนานแน่นอนครับ ก็ใครที่ยังอยากเล่นก็สามารถไปโหลดมาได้นะ แม้ว่าผมก็ไม่ confirm ว่าจะได้จะได้เจอห้องจะได้เจอคนอีก ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะใช้เวลานานแน่นอนนะผมกล้าพูด โอเคเราไปกันต่อ แถวนี้เงียบเนาะ เฮ้ยนั่งไงคนเงียบเลยล่ะอุ๊ย เห็นคนละเห็นคนละ เขาเห็นเขาเห็นผมวะ โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งสไตล์ฟอร์มเหมือนกันด้วย โอเคโอเคโอเค โอ้โหแม่นซะด้วย ตายโอเค
Kill bonus.
โอเคยิงยากอยู่โอเคกินยาก่อน เรียบร้อย ตรงนู้นข้างบนมีคนยิงกันอ่ะผมผมได้ยินเสียงอยู่เฮ้ยคูณแปดอันนี้เยี่ยม เอา เอ เค เอากระสุน เอ เค มา คูณแปดเลยเหรอ อ่ะซูมได้โอเค ถือว่ามุมดีอยู่ ฝั่งขวาน่าจะมีคนนะครับ โอ้โอ้จ้าฮ่าฮ่าฮ่า เห็นละเห็นละ โอเค เห็นคนละ มันคูณได้ไกลกว่านี้ปะวะ สว่านนี่ว่ะ สว่านน่าจะได้เปรียบระยะใกล้ปะ
Survival bonus.
เออมา ยิงกันเออไม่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 ใช้ยาใหญ่ยาเล็กก็พอใจหนึ่งก็อยากชาร์จนะโอเค
Personal supply has arrived.
โพสพายมาละ ผมว่าผมควรจะยึดข้างบนให้นั้นให้ได้ถ้ายึดได้น่าจะดีกว่า วิ่งครับ มาละมาละ เอาละครับทุกคน ใครจะออกก่อนกัน เออ <laughs> จะรู้ได้ปะวะ อุ๊ย อะ <laughs> เออ ตาย โอเค กด V ได้ครับ เป็นมุมมองคนที่หนึ่งได้
Survival bonus.
วัดกันตั้งนาน โอเค Flash Hider เรามีแล้ว เป็นไอ้นี่สี่ไป คูณสี่ไม่เอาละ กระสุนไอ้นี่เยอะไปผมว่า เออเอามา เอามาแค่ เอามาแค่ครึ่งเดียวก็พอ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะแยะ ใส่ชุดหน่อยละกัน โอเค อืม ให้มันดูดูดี ใส่ทำไมวะ โอเค มีนิวเคลียร์อยู่ข้างบนครับ มีคนยิงบ้างเมื่อกี้ ได้อยู่ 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 เสียงคนนี่ว่า เออ ไงล่ะ คูณแปดระยะนี้ <laughs> กดกัน โห เมาส์แทบหลุด สวยมาก ยาเยอะจัง ทิ้งมาก่อน มีอะไรให้เก็บไหม power energy เอ่อ เอ่อ ไม่มีละ โอเค แค่นี้พอ ไปกันต่อครับ วงเกมนี้จะเป็นน้ำแข็งนะ เออ เป็นพายุน้ำแข็งนะครับ แต่เสียงเดินในเกมนี้ก็ค่อนข้างดังแหละ ได้ยินชัดเจนอยู่ เสียงคนปะวะ ซึ่งเกมนี้ก็มีพวกงูเยอะนะ ผมบอกไว้ก่อน เคยเล่นแล้วคือแบบนอนๆอะไรอย่างเงี้ย เรา defense ไว้ก่อนไหมเผื่อโดนยิง โอเค โอ้โห แล้วกล่องแม่ง drop ได้แบบโคตรแย่ อันนี้กล่องไกลนี่ กล่องไกลนี่ อ่ะ เวทสาม เปิด supply ก่อน จะโดนยิงไหมเนี่ย โอ้โห drop ของได้แบบ อ๋อ นี่ drop ที่เราที่เราต้องการไง โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวกินยาก่อน วงบีบแล้วด้วย อืม ผมว่าตอนตอนนี้ผมว่าเอาเกราะก่อนดีกว่า แม้ว่าปืนจะสำคัญครับ แต่เกราะก็สำคัญเช่นกัน <laughs> เอาเกราะก่อนดีกว่า เกราะก่อน อย่างน้อยก็อย่างน้อยรับ damage ได้ น่ามีประโยชน์กว่าครับ เคลียร์ ultimate เรามีแล้วด้วย ไปฮะ ไม่มีคนเหรอตรงนี้ เห็นคนแล้วนั่นคนปะใช่ฮะ ไม่ใช่คนนะนั่นศพฮะ มีคนวิ่งเออมีคนขับมาทางซ้ายบน เราแคมป์บ้านนี้ก่อนไหม ดูจากวงแล้ว ก็น่าจะต้องแคมป์ก่อนละฮะ ถือปืนไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าในนี้ เออเปิดประตูก็ได้ <laughs> เปิดประตูไม่ได้ ยิงเลยแล้วกัน โอเค ที่นี่มีคนฟาร์มไปแล้วด้วยนะ ยังไงก็ต้องเข้าวงอ่ะ เอ่อ วงนี้ใกล้สุด ถ้าเล่นไปเล่นฝั่งนู้นเนี่ย ผมว่าไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะเล่นลำบากอยู่ แต่ฝั่งนู้นมันก็ขอบวงเนาะ มีถนน มีอะไรที่น่าจะเล่นง่ายกว่า ผมว่านะ ไปเข้าบ้านนู้นดีกว่า บ้านนู้นดีวง โอเค แต่บ้านนี้มีคนนะ ผมเห็นคนเมื่อกี้อยู่ อันติเมทนี่ อุ๊ย เอา <laughs> โอเค พี่โดดมาให้ยิงเฉยเลย แต่เมื่อกี้ไม่โดดน่าจะรอดนะ น่าจะตัวเมื่อกี้แหละ โอเค Power Energy มา โอเค ปืนเราแรงด้วยเหรอฮะ ผมอัพมาเต็มด้วย ปืนมันเลยแรงพอสมควร เรามีคูณแปดด้วยไง ความน่ากลัวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่นี่ผมว่าน่ากลัว อันติเมทแล้วกัน วิ่งก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสโดนยิงหรือเปล่า แล้วนี่เลเวลก็น้อยไปแล้วนะ แต่ก่อนเลเวลจะเยอะกว่านี้นะ น้อยกว่า เยอะกว่านี้เยอะมากอะ คือสมัยก่อนนี่คือแบบ มานั่งเก็บเลเวลกันอย่างอย่างเบื่อ มันมียี่สิบกว่าเวลแล้วมั้งสมัยก่อน skill ก็เยอะครับ มีรถมา แต่เดี๋ยวนี้มันไม่เยอะขนาดนั้นละ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีครับ <laughs> แต่ก่อนเลเวลเยอะจริง ใครเล่นทันช่วงแรกๆนะเลเวลมันจะเยอะมากครับ เราอยู่สูงไม่สุดด้วยนี่หว่า รถมาปะล่ะ ผมว่ามา นิวเคลียร์ลง รถมาละ ไม่ตายเหรอ ฮิวก่อน โอเค เอาตายแล้ว ผมว่าโดนข้างบนยิงเมื่อกี้ผมโดนข้างบนยิงเว้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน มีระเบิดแฟลชอยู่ ปาไป ได้ปะ อยู่ในบ้านปะ มี ในบ้านมี โอเค นิวเคลียร์ลง โหไม่น่าเล่นเลยว่ะบ้าน แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็น่าจะลำบากกว่าไหม เพราะว่าข้างนอกมันสามารถยิงเขาได้ อันนี้เราเข้าเข้าในตู้ได้ไหม มีเสียงคนมา โอเค เราจะจบกันตรงนี้หรือเปล่าครับ เหลืออีกสี่คนแล้วนี่ว่า สี่คนละ ขี่ไปเต็มก่อน โอเค คือถ้ามันไม่ปาระเบิดมาก็ก็ไม่กลัว นี่คือ <laughs> เสียวสองทางครับ เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงอะไร อ๋อ เสียงของตก โห airdrop มัน drop เยอะมากเลยเนี่ย นี่ขนาด นี่ขนาดท้ายวงแล้วนะ อันนี้เราเป็นสายนั่งรอครับ แต่มีคนแถวนี้หนึ่งคนแน่นอน คือถ้าเขาไม่วิ่งมาตรงเนี้ย เราก็ไม่ตาย แต่ถ้าเขาวิ่งมามีโอกาสตายอยู่ โอเค เสียงใกล้อยู่ อุ้ย โอ้โห นิวเคลียร์ลง อือหือ เกือบโดน ไม่โดนใช่ไหม โอเค ผมว่าน่าจะมา อยู่ในบ้านนี่แหละ ทางขวาเราเลยฮะ อยู่ตรงนี้เลย แต่ยังไงวงก็เรายังรอดครับ มี snipe อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง snipe เก็บเสียง ผมห่วงในบ้านมากกว่า ไอ้ snipe ไม่ค่อยเท่าไหร่ เรายังวิ่งชาร์จได้นะฮะ มาดูกันว่าจะจบวันที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> โอเค มาละ ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ เพราะถ้าผมผีผางไปอ่ะ มันยิงผมแน่นอนนะครับ ถ้าวงยังอยู่ที่เนี่ย ก็ยังอยู่ได้ อ่ะ ยังอยู่ครับ ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ออก เพราะว่ายังไงในบ้านก็ค่อนข้างได้เปรียบแล้วกัน เรียกอย่างนี้ คือผมไม่เดินด้วยตอนเนี้ย เดินได้คือตอนนี้ต้องเดินตอนเนี้ย ตอนที่มีแบบ เสียงเครื่องบินอะนะฮะ เออกลายเป็นเกมลุ้นกันไปแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> กลายเป็นเกมลุ้นกันไปแล้วโอ้โหและ airdrop มัน drop เยอะมากอะดูดิ ดูใน map ด้านซ้ายล่างนี่ครับ drop แบบเหมือนแบบ กลัวไม่ได้ของอะโอเค มาดูกันว่า ตอนเล็งนี่ได้ยินเสียงปะศัตรูได้ยินเสียงแล้วปะมาดูว่าวงจะบีบไปไหนฮะผมว่าน่าจะบีบมาแถวๆนี้ มาดูมาเดาวงกันนะครับถ้าไม่ถูกก็ขึ้นข้างบน <laughs> ถ้าขึ้นข้างบนผมว่าเล่นยากเพราะว่าเราต้องวิ่งแต่เรามี skill วิ่งขึ้นไง อุ้ย เสียวนิวเคลียร์ลงบ้านเหมือนกันนะ นิวเคลียร์ลงอีกละข้างหน้า โอ้ยวงออกไปข้างนอกว่ะ เดี๋ยวเรา ตอนวงเหลือสัก สิบวิเราจะกินยา เอาละวิ่งละ บ้าเอ้ยมันเห็นเราละ มันเห็นเราละ มันมี seeker มันสแกนหัวใจได้ฮะ โถเอ้ยมุมไม่ดีเลยเว้ยเฮ้ย เห็นตรงละด้านซ้าย แต่วงบีบยังไงล่ะไอ้บ้านนี้รอดเฉยเลยว่ะ เล่นนอกบ้านไหม ไม่ได้เล่นนอกบ้านไม่ได้สไน โอเค ซ้ายตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งครบแล้วครับ โอ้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  ใครตายก่อน นั่นฮิวอยู่ ผมผมรอได้ผมรอได้ จะเอาแชมป์เราต้องรอไว้ทุกคน บ้าเอ้ย ตาย เอ้าแชมป์อนุยิงตายพอดีอนุโดนวงพอดีง้อ เขาเรียกว่าแชมป์กันก่อนจบว่ะก่อนเกมปิดครับ <laughs> โอเค very good ครับเรียกว่า let them fight ฮะ บืนบืนสุด ยอดไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Super People สอง ก็ยังเป็นเกมที่สนุกอยู่ดีนะครับแต่ลองคิดสภาพถ้าเราเจอโปรมันก็ไม่สนุกนะครับก็เรียกว่ามาเล่นเป็นความทรงจำเอาไว้ครั้งสุดท้ายแล้วกันสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับตอนนี้วันที่ผมลงคลิปก็น่าจะยังทันอยู่ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เป็นเกมเล่นฟรีซึ่งผมไม่รู้ว่ายังยังบางคนที่ยังไม่เคยเล่นไม่รู้จะโหลดได้หรือเปล่านะแต่ถ้าคุณเคยโหลดแล้วจะรู้สึกจะโหลดได้แต่ถ้าไม่เคยโหลดไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะครับผมเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็เก็บเอาไว้ในดวงใจครับสำหรับสำหรับ Super People สอง เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำหรับผมผมชอบ เกมสนุกเกมมีระบบเยอะยิงกันค่อนตายค่อนข้างไวและปืนยิงปืนดีดปืนไม่ดีดมากคุมง่ายนะครับแต่แค่ว่ายิงระยะไกลจะมีเรื่องกระสุนตกหน่อยแล้วก็โอเคถือว่าใช้ได้อะเก็บไว้ในความทรงจำครับสำหรับเกมนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับขอบคุณที่เอ่อมอบความสนุกให้กับเรานะครับสำหรับ Super People นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ